เมื่อยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เลกแรกนะครับรอบสี่ทีมสุดท้ายบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านกับเรือนของเรอัลมาดริดลูกแรกครับเป็นมาซิโอจูเนียร์มาด้วยความเร็วสอดบอลมานะครับ แล้วก็เป็นลูกที่สองของบาเยิร์นมิวนิก ลูกมาตีเสมอของบาเยิร์นก็เป็น ทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษนะครับ แล้วก็ลูกที่สองของบาเยิร์นก็เป็นลอยซาเน่นะครับยิง แรงเน้นเน้นคล้ายๆกันกับซาเน่ แล้วก็ ลูกสุดท้ายก็เป็นมาซิลจูเนียร์นะครับแต่เมื่อคืนเปเชก็พ่ายแพ้ให้ดอร์ทมุนด์ในเลกแรกนะครับต้องมารอดูครับ เพราะเปเชเคยเล่นกับบาร์เซโลนาสไตล์นี้ครับให้บาร์เซโลนา ชนะก่อนแค่ แต้มสูสีแล้วเลกสอง ทีมนี้ถึงจะเอาจริงครับผมว่าการันตีว่าเปเชน่าจะได้เข้ารอบชิงไม่รู้ว่าจะได้เจอใครนะครับถ้าเจอก็จะเป็นงานง่ายงานยากของ ทีมฝ่ายตรงข้าม นะครับพรีเมียร์ลีกนัดที่สามสิบหกนะครับ ต้องก็ต้องเร่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จ่าฝูงรองจ่าฝูงตายจ่าฝูง มีแมนซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับชิงชัยตอนนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับหนึ่งมีแต้มแปดสิบแต้มนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแต้มอยู่ประมาณเจ็ดสิบเก้าแต้มนะครับ ถ้า อาร์เซนอล ชิงชัยเอาแต้มไม่เยอะนะครับ ถ้าแต้มไม่สูง แต้มก็จะยังสูสีนะครับพอจบจากนัดนี้แล้วก็ต้องไปเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ฝากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับว่า ฝาก ดึงแต้มหน่อย อย่าให้อาร์เซนอลเอาแต้มเยอะเกินไป ให้มันเหลือศูนย์แต้มยิ่งดีนะ คนบ้านเดียวกันนะครับแมนเชสเตอร์เหมือนกันนะครับคนหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้คนหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้านเดียวกันช่วยกันนะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรสอบถามมานะครับ มีเรื่องอะไรสอบถามมาได้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ครับขอบคุณครับ